ไทยอีสานบ้านเฮาสุขุสุคนค่ะ ผ่านไปพี่น้องค่ะคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ เจ้าทินเจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมือง ขอยกไว้ใส่เหนือหัวสะก่อนเด้อสาธุ สวัสดีค่ะก่อนลูกค่ะอ่ะเอาไหว้สวยๆแม่พาทำอ่ะสวัสดีค่ะ เอาข่อยออกมาหมูเจ้าคือบ่โฮบัดนี้ หมูเจ้ามาเบิ่งแพ้วพ้าวอยู่บัดนี้ ขอเสียงคนมาดูแพ้วพ้าวหน่อยเร็ว ขอเสียงคนมาดูน้องนาริตะหน่อยเร็ว
เมื่อได้แม่เจ้าให้ลูกเจ้าอยู่
<laughs> จีได้ขึ้นป้ายไม่ดอกปีนา
ขึ้นว่าไหนแม่
นาริตะแสงทองฟินแลนด์
เออแม่นี่ดอกก่อนจะเป็นลูกน้องนาริตาผุดดอกบานเนี่ย
เอาบ่ลูกเอาว่าคันเขาเอาหวัดดีค่ะก่อน ยิ้มก่อนยิ้มก่อนจิ้มแก้ม ขอบคุณค่ะยกมือไหว้ก่อนลูกยกมือไหว้ก่อนค่ะ นั่นสายไหมลูกสายไหมสายไหมไปเอาเร็วๆไปเอาไปนุ่นซี่ไป ผู้จัดการข่อยกันเนาะ อันใส่ท้องเต็มข้อเต็มแขนอยู่ดอกแต่ว่าใส่เกือบคีบได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลากหลายผลงานเพลงที่พี่น้องแฟนๆให้การติดตามและสนับสนุนนี่คืออีกหนึ่งผลงานเพลงพิเศษให้ผู้สาวรุ่นใหญ่นะห่านสุขุสุคน อีเถาอยู่ใสอีเถา
แพ้วพราวโตจริงสวัสดีค่ะ
ห่วย เป็นไผโตจริงโตปลอมกันแน่
อันนั้นตัวปลอม